skin ใหม่ของเทลนี่มันช่างสวยซะเหลือเกิน แต่ ผมคงไม่ได้มารีวิว skin นี้ให้ดูกันหรอกนะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ไปซื้อ เอาไว้มีตังค์เมื่อไหร่ แล้วจะซื้อมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้คือ skin ที่ผมจะมารีวิวให้ดู มันคือ skin เก่ากึกๆ เก่าตั้งแต่แรกเริ่มยุคดึกดำบรรพ์ เป็น skin แรกที่ผมซื้อมานะครับ เพราะว่าผมเล่นเทลเป็นตัวเดียวในตอนนั้น และก็น่าจะเป็น skin แรกของเทลด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่า skin เก่าๆกึกๆดึกดำบรรพ์เนี่ยมันจะสวยขนาดไหน เพื่อผู้เล่นใหม่ที่เข้ามายังไม่เคยเห็นจะได้เห็นนะครับ ว่า skin ในยุคแรกๆเนี่ยมันมีความอลังการขนาดไหน ก่อนที่เราจะเริ่มเกมกันเดี๋ยวเราไปแบนแล้วก็เลือกตัวละครกันก่อนนะครับ ในเกมนี้ผมได้เล่นเป็นตำแหน่ง mage นะครับ แต่ผมขอสลับกับเขานะครับผมผมก็เลยได้เล่นเป็น carry นะครับ ตอนนี้ก็แบนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ถึงหน้าเลือกตัวกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนเลือกตัวกันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคนดู และผมก็ได้เลือกเทลนะครับ ดูดิครับตัวเขียวๆธนูเขียวๆนะครับ ผมสีทอง อื้อหือยังกับนางตานีนะดูดีๆสิครับ สังเกตที่ปลายธนูนะครับ ผมน่าจะเป็นใบตองนะ ใบตองที่มันตากแดดมานิดนึงนะครับผมออกเหลืองๆหน่อย ก็ดูสวยและเป็นธรรมชาติดีนะครับ ตรงไหล่นี่มีปีกที่ประกอบไปด้วยใบตองเหมือนกันนะ ก็ใบตองทั้งตัวแหละดูดีๆนะครับ เป็นอันครบองค์แล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราตัดไปดูกันในตัวเกมเลยดีกว่านะครับ ผมจะได้ไม่เสียเวลา บาย
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่งไป
อ่าพอพอฟังแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอ่าเราเข้ามาสู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันคือเพลงอะไรก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ แต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วอยากจะคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับ freedom เลยครับ ช่องผมไม่ติดเอาแล้วครับ เริ่มเกมมานะก็ดู skin เทลกันไปนะครับ นี่วิ่งดูสิครับ เห็นเขียวๆนี่คือว่าปีกแมลงทับนะ แต่มองดีๆเหมือนเอาใบกัญชามาแปะข้างหลังยังไงก็ไม่รู้ ดูกลมกลืนกับสีหญ้าน่าดูดูสิครับ ยืนเฉยๆนี่ถ้าเข้ามาไม่เห็นแถบเลือดนี่ก็คิดว่าเอลสุนะ ยืนเนียนกับหญ้ามากเลยอ่ะก่อนจะไปเลนเตนก็ช่วยเขายิง buff ฟ้าสักนิดนึงก่อนนะครับเขาจะได้ฟาร์มเสร็จเร็วๆจังหวะนี้มีโอเมก้ามาทักทายนะครับผมเราก็ทักทายเขากลับสักหน่อย ยิงทีหนึ่ง skill หนึ่งก็แปะแปะแปะ วนดูก่อนครับ skill หนึ่งมาแปะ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 อ่ากิกซี่เรามาครับเรียบร้อยโดนยกไป first blood ไป first blood ก็เป็นของเทลนะครับผม ยิง skill หนึ่งไปแปะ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  ดูท่าวิ่งครับแอนิเมชันนี้ช่างสวยเหลือเกิน สวยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ จังหวะนี้แย่งนกเขาหน่อยอ่ะไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันครับกลับเข้าเลนเราสู้กับแวนตรงๆไม่ได้นะครับ เราต้องสู้แบบใช้ระยะนะครับกับแวน จังหวะนี้ก็เดินวนไปวนมานะอืมเขามากันสามเรามากันหนึ่งแต่ roam เราหายไปไหนเนี่ยโอ้โหมาสังเกตเห็น roam อยู่ล่างสุดไม่เข้าใจว่าไปทำไมนะ จังหวะนี้เราก็ กัน creep นะครับผม ตอนนี้ sup เรากลับมาเข้าเวรแล้วนะครับอืมกว่าจะมาได้รอตรงนั้นตรงนานเอาดูสิครับ sup เราจะทำยังไงได้บ้างครับอึ๊บยังไงอม เรามาดู skill สองครับเงียบธนูสามก้านยิงเข้าไปยิงเข้าไปตับตับธนูสามก้านเหมือนไม้จิ้มฟันสามอันยังไงก็ไม่รู้นะครับ ulti มาแล้วครับยิงป๊าบยังไงครับ stun ไปสามคนแต่ทำอะไรไม่ได้ครับสุดท้ายก็ตายด้วยกันครับ หวานเจี๊ยบฝั่งตรงข้ามนะ ส่วนเพื่อนเราใช้โอกาสตรงนี้ตี dark เรียบร้อยครับได้ dark มา dark ตัวแรกของทีมนะครับโอเคครับไม่ตายเปล่านะครับสองตัวแรก dark หนึ่งตัวคุ้มอยู่นะครับ กลับเข้าเลนเพื่อมาเคลียร์ creep ต่อนะครับผม creep กำลังจะเข้าบ้านแล้วนะครับยิงเข้าไปครับยิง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  sup เราก็คอยโซนกันกันเราไว้นะครับอืมเป็น sup ที่ค่อนข้างเล่นดีเลยทีเดียวนะครับอ่าพยายามเปิดพุ่มบนให้เราด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า อ่าหน้าที่ sup ก็ประมาณนี้นะครับ คอยเปิดพุ่มดูต้นทางเช็คอันตรายอ้าวเนี่ยครับมาแล้วครับผมผมก็ยิงเลยนะครับยิงเลยครับอ่า sup ทั้ง sup อมแล้วถอยกลับแล้วป่าเรามาแล้วครับเพลงต้องมาแล้วครับผมอืมยิงยิงเลยครับยิงเลยครับจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยสี่ต่อสองยังไงก็โดน จังหวะนี้หลอยป้อมตรงนี้สักหน่อยก็ยังดีนะครับโอ้โหตาต้าบินมาแก้แค้นให้เพื่อนยังไงครับเก็บซิปไปหนึ่งครับผมแต่เราเหลืออีกสามครับยังไงครับวิ่งเข้าเลยครับทีนี้อ้าวป่าโดนป้อมตีตายไปอีกหนึ่งครับคิกซี่ shutdown ได้นะครับซาต้าตายลงไปเรียบร้อยซานิสมาเสริมต่อยังไงดีครับเพลงมารอบสองนี่ครับผมยังไงครับยิงครับยิงยิง ซานิสยังไม่กลับครับเหมือนจะหิวคิกซี่นะครับเห็นคิกซี่แล้วน้อยอ้าวเรียบร้อยเลยครับโดน skill หนึ่งคิกซี่ไป คิกซี่บอกเลือดกูจะหมดแต่สงครามยังไม่จบยังไงดีคอยช่วยเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับดูสิครับว่าจะได้สักตัวหนึ่งไหม สุดท้ายแล้วป่าเราก็จัดไปได้หนึ่งตัวนะครับป้องกันป้อมบนไว้ได้เรียบร้อยคิกซี่เราวับกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับไม่ตาย ส่วนเราเป็น carry ที่ดีนะครับผมเอา creep ตัวเล็กไปก่อนละกัน ยิ่งรวยยิ่งดีต่อทีมนะครับ carry เหมือนป่าเรากำลังจะทำอะไรครับป่าเราจะเข้าไปเอา carry แหละครับช่วยยิงครับช่วยยิงป้อมครับ เกือบจะแตกแล้วนะครับอีกนิดเดียวโอ้โหแต่ว่า creep หมดซะก่อนซานิสเข้ามาแล้วนะครับ เว้นระยะให้ดีนะครับอย่าให้เขาถึงตัวง่ายๆนะฮะ จังหวะนี้ก็วนๆแต่อย่าไปยืนล้ำเยอะอ่านี่ห้าวไงเดินนำหน้ากลับใจทันกลับใจทัน skill สองไป skill หนึ่งยิงครับยิงยิงจังหวะนี้จังหวะตอดตอดเข้าไปครับตอดอย่างเดียวครับ เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆครับยังไม่มีการบวกเกิดขึ้นนะครับจังหวะนี้ ในหญ้าฝั่งตรงข้ามต้องมีแน่นอนครับวิ่งเข้าไปเลยครับโดนโดนครับเรียบร้อยมีซิปอยู่ไม่กลัวอยู่แล้วครับผมอ่าเรียบร้อยซิปผมไม่โดนครับซิปรอดแต่ผมไม่รอด ด้านล่างก็ไม่น้อยหน้านะครับกำลังดิ้นวนไปวนมายังไงครับเรียบร้อยโอเมน อ่าเดี๋ยวเราไปช่วยซับเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมตรงกลางเหมือนจะไม่มีคนเคลียร์ creep นะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ creep ตรงกลางก่อนนะให้ซิปเคลียร์ด้านบนไปนะครับเดี๋ยวตรงกลางจะแตกซะก่อนนะครับ แต่ตรงกลางในฝั่งเขามาออกกันสามคนแล้วนะ จะรอดไหมครับผมเพลงต้องมาแล้วครับผมยังไงครับยิงยิงยิงแต่ damage ยังไม่มียิง ยิงจังแต่ไม่ตายกันเลยครับผมยิงอย่างเดียวยิงคาต้าบินอ้าวสิบอกรอดนะครับทำไมสิบจังหวะนี้ดีจังวะทำไมเมื่อกี้ไม่ดีเลย เช็คพุ่มสักหน่อยครับ ตามระยะนะครับในพุ่มเหมือนจะไม่มีใครครับถ้ามีอ่ะเทลจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับถ้า skill สองโดนนะเมื่อกี้ ครับเคลียร์ creep ต่อครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะฮะหาตังค์ก่อนดีกว่านะครับฟาร์มก่อนตอนนี้ยิงใครไม่เข้าเลย อืมเอายังไงครับโอเมก้าแวบๆอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับมามาแล้วครับผมเพลงมาได้แล้วครับเพลงต้องมาแล้วครับจังหวะนี้โดนไหมครับตายไหมตายไหมครับตายอ่าเรียบร้อยครับสิบเอาไปกินครับยิงต่อครับยิงยิงเรายิงต่อยิงยิงยังไงครับซิก double kill โอ้โห ยิงแทบตายเพื่อนได้ kill โอ้โหสุดยอดเลือดเหลือเท่านี้เราบวกต่อไม่ได้แล้วนะครับต้องกลับไปรีเลือดก่อนนะฮะอันนี้โดนสกิดนิดเดียวคือตายเลยนะครับผมส่วนเพื่อนเรายังไม่กลับครับยังดันสู้ต่อนะครับเอาดันไปดันมาตายสี่เลยทีนี้เอาฝั่งตรงข้ามก็ตายสี่ด้วยไม่เข้าใจเลยสู้ยังไงให้ตายกันฝั่งละสี่ตัว เรียบร้อยนะครับผมคิกซี่เรา shutdown แวนไปได้นะครับ โอ้โหเห็นเลือดโอเมนแล้วมาอดใจไม่ได้จริงๆนะครับตามยิงมันหน่อยละกันยิงยิงยิงโอ้โห สาวนิ้วแทบหักนะครับผมยังไม่ตายอีกนะครับอืม ulti ก็โดนนะครับ skill หนึ่งยิงอีกยิงอีกโอ้โหทำไมมันอึดอย่างนี้โอ้ ไปไปไปกลับบ้านไปเรื่อยๆเถอะไม่ตามดีกว่าอ้าวโอเมก้ามาต่ออีกจะรอดไหมเนี่ยเอาเพลงมาครับจังหวะนี้อ้าวหนีครับเพลงหนีจังหวะนี้ โอ้โหเอา skill ว่าวอีกโอ้โหมัน flick มาอีกฝั่งหนึ่งผมยอม flick มาดันเรากลับไปอีกฝั่งนะครับจังหวะนี้ซิปกิ้งมาช่วยแล้วครับยังไงครับโอ้โหพ่น skill สองให้เรามีก่อนนะ ยังรอดอยู่ยังไงครับผมเรา skill สองให้มัน slow หน่อยครับคิกซี่มาเติมโอ้โหรอดจนได้เกือบไปแล้วโอ้โห โอเมก้าเอาเรื่อง จังหวะนี้เพื่อนโซนมังกรกันแล้วครับเอาเขาเอามังกรกันอยู่เพลงต้องมาแล้วครับจังหวะนี้บวกแน่นอนครับผม ยังไงครับ ยิงครับยิงยิงยิง skill หนึ่งแล้วยิงยิงเรียบร้อย double kill ไป ยังไงครับซานิสถอยหรือต่อครับซานิสถอยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเคลียร์ creep บนก่อนนะครับค่อยไปเติมเพื่อนตรงกลางนะเคลียร์ไปยิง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 ไป โอเคเราไปเติมเพื่อนตรงกลางก่อนนะครับ จะทันไหมครับเพื่อนอ้าวเรียบร้อยครับ ซาต้าใส่เต็มสูบอ้าวบินเลยบินเลยไปไหนไม่รู้อ้าวตาเราสวนมากเลยครับ ทีนี้ยังไงครับ ยิงยิงครับยิงยิงยังไม่จบอีกนิดนึงนิดนึงก็แลกกันไปดิครับ จังหวะนี้ยังไงครับเพื่อนพยายามเอาคองครับ แต่โดนฝั่งตรงข้ามมาก่อกวนครับโอเมก้าโดนไปเลยครับสี่ต่อหนึ่งเรียบร้อย เพื่อนเราโซนอยู่ในแถวตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ไปช่วยกันดูลาดราวนะครับคอยโซนยิงครับยิงจังหวะยิงได้ก็ยิงครับ ยิงยิงยังไงทานินมาอื้อหลบแบบดิจิตอลฟิกเกอร์หลบเบาๆเพื่อนยังไงต่อเพื่อนจะไปทางไหนดีเพื่อนคิกซี่เรายังนำอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมอืม ซิปเราอมอมอะไรไม่รู้นะครับอม creep กลับมาอ่าครับเรารอตีป้อมนะครับ creep เข้าแล้วครับ จะตีป้อมตีไม่ได้ครับ อีกตัวหนึ่งเข้าแล้วครับจังหวะนี้ได้อยู่ครับ ตีป้อมครับตีเข้าไปตีตี ตีตีป้อมแต่ทำไมเลือดฝั่งตรงข้ามลดก็ไม่รู้นะครับน่าจะโดน skill ของคิกซี่ไปนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเพื่อนเรายังไม่ถอยนะครับ แล้วก็โซนๆไปเรื่อยๆนะครับ คอยดูว่าจังหวะไหนที่ฝั่งตรงข้ามเขาพลาดนะครับ เราจะได้เข้าไป สวปแกรบกับฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ตอนนี้เราก็แบบไม่รู้จะทำอะไรครับ เดินวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ ทีมเรากำลังได้เปรียบนะครับ แต่ว่าทีนี้โอเมก้าเขาเริ่มดันด้านล่างนะครับแต่ผมต้องกลับไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับ แพนด้าเราค่อนข้างรู้งานนะครับเขากลับมาเคลียร์ creep ด้านล่างให้แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ กลับมาแล้วก็ตั้ง fight กันใหม่นะฮะแล้วก็รอดูจังหวะดีๆนะครับ ดูกับโอเมนอยู่ตรงกลางนะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ เจอ creep ตัวไหนเราเคลียร์ไปเลยนะครับ เพื่อให้เรามีตังค์นะครับ เราจะได้รวยๆจะได้ยิงแรงๆนะฮะเหมือนจะมี fight แล้วนะครับ ผมเพลงต้องมาแล้วครับ ยิงครับ ยิง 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 ยิงยิงยิงอ่าตายแล้วครับโอเมนเริ่มตายแล้วครับ ยิงครับผม ซาต้าเราบินเราย้ำๆเลยครับ แต่ว่า stack เขาไม่ครบนะครับ ผม double kill ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอเมก้ายังไงครับ triple kill ไปครับ ไม่ตายด้วยสุดยอด ดูเหมือนซิปจะให้เกาะเราไว้นะครับ เราเลยไม่ตาย ตอนนี้นะครับซิปเราอยู่ตัวเดียวโดดๆเลยครับ เราต้องวิ่งไปรับเขาสักหน่อยนะครับผมยิงไปครับยิงครับยังไงครับเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวยังไงครับแวนมาครับเรียบร้อย เนี่ยครับ เราช่วยนิดนึงก็คือทำให้ทีมได้เปรียบมากขึ้นเลยนะครับ นี่เราไม่มีอะไรจะทำนะครับฟาร์มครับผมมาเปิงมาฟ้าเอาให้หมดครับ เพราะดูเหมือนว่าตอนเนี้ยเราเป็นตัวแบกทีมไปแล้วนะครับ มาเกินมังกรเอาให้หมดครับ ตอนนี้ยิงแรงแล้วนะยิงแรงค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ โอเคได้มังกรแล้วครับแต่เหมือนตรงด้านตรงกลางกับด้านล่างเหมือนจะมีเรื่องนะครับผมต้องรีบเข้าไปเติมไฟก่อนนะครับกด skill หนึ่งแล้วยิงรัวๆไปเลยนะครับดูสิครับว่าจะได้ไหม เขาไปล็อกซิปหรือเปล่า เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้โดนแพนด้ากระโดดแต่เราได้ kill ไปนะครับ จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามตายเราไปเอาคองกันดีกว่านะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยทีมไม่ครบห้าครับแต่เรามีครบห้านะ เรามี damage เยอะด้วยอ้าวป่าเราเปิดไปเรียบร้อยแล้วครับเราก็ช่วยกันยิงครับยิงยิงไปครับคิกซี่มาช่วยด้วยครับได้แน่นอนครับ dark ตัวนี้เป็นของเราแน่นอน โอ้โหแพนด้าเราโดนนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยแพนด้าก่อนนะครับยังไงครับจังหวะนี้ อ้าวเรียบร้อยเขาเปลี่ยนเป้าหมายครับไม่เอาแพนด้าหันมาเอาเราแทนนะครับโอ้โหตายเลยเรียบร้อย มันเกิดมาถึงไปเคลียร์ตรงกลางก่อนนะครับเขาเริ่มจะมาดันตรงกลางกันแล้วนะครับตอนนี้ด้านบนสานิทก็จะดันบนอยู่นะครับผมเดี๋ยวไล่ตรงกลางไปก่อนนะครับ ตอนนี้ Dark เกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันเอา Dark ก่อนนะครับ จะได้ไปจบบ้านกันนะน่าจะจบได้อยู่นะ Dark ตัวเนี้ย เคลียร์ creep กันก่อนนะครับเคลียร์ creep เคลียร์เลนให้เรียบร้อยนะครับอ่าตอนนี้ด้าเรามาแล้วครับ ริบเราไปโซนอยู่ด้านบนนะให้เราได้ตี Dark ได้นะครับ
รู้สึกได้ถึงพลัง Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ตอนนี้โอเมก้าโผล่ด้านล่างแล้วครับเพลงต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ยิงครับยิงอย่างเดียวครับตอนนี้โอ้โหเรามีเกาะด้วยครับเกาะจากการตีดานะครับอ่าเรียบร้อยคิวเป็นของเรานะครับอาซาต้าบิน บินยังไงบินแล้วแต่ไม่ตีเรานะครับ ต่อยิงสวนเลยครับเรียบร้อยครับแวนยังไงครับ triple kill ไปครับผม ไม่ตายน่าจะจบได้แล้วนะครับจังหวะนี้ ตรงกลางว่าไงแพนด้ากับซานิสยังไงครับ จะได้ไหมหรือว่าแพนด้าจะตายเอาแพนด้าเรารอดนะครับแต่ว่าซานิสอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ลองเดินไปเช็คดูหน่อยดีครับเพราะตอนนี้เลือดเราเยอะกว่าเขาเราสามารถเอาเขาไปด้านบนแล้ว เพื่อนเรียกรวมแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรวมกับเพื่อนก่อนนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ creep กลางแล้วก็ดันตรงกลางแล้วนะครับ เรียบร้อยครับป้อมกลางซิปเราอม creep ที่มีเลือดสองขีดเข้าไปแล้วครับเราเรียบเราจะจบป้อมกันได้ทันไหมครับนี่ครับตอนนี้เลือดผมก็จะหมดครับอ้าวเรียบร้อยป้อมแตก ก็ชนะกันไปได้แบบงงๆนะครับว่าชนะกันไปได้ยังไงนะครับ สรุปแล้วเหมือนมาเล่นให้ดูเลยไม่ได้มารีวิว skin เทลให้ดูเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ skin เทลอันเนี้ย คือเหมือนกับ skin ที่ไม่มี skin นะฮะแค่เปลี่ยนเสื้อเฉยๆที่เหลือก็เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์สรุปกันดีกว่าครับ ในเกมนี้ผมได้ เอ็ม วี พี นะครับได้อันดับหนึ่งด้วย ได้ เอ็ม วี พี Triple Kill แล้วก็เหรียญทองด้วยนะครับ เอามาดูสกอร์กันดีกว่าครับว่าสกอร์มันจะเป็นยังไงนะครับว่าผมทำ damage ได้เท่าไหร่แล้วก็ออกของยังไงนะครับการออกของคือผมออกของตาม ตัวเลือกในเกมเลยนะครับตรงช่องแนะนำอะ สกอร์ก็ตามนี้เลยนะครับผม ฆ่าได้ สิบสอง ตายไป ห้า assist ไป เจ็ด นะครับ แต่อันดับ สอง กับ สาม ก็ไม่ต่างจากผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาก็เล่นค่อนข้างดีนะครับ อันนี้จะเป็นไอเทมที่ผมออกในเกมนะครับ ในด้าน damage ผมทำไป ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่น้อยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ carry นะครับ ควรทำได้ประมาณสัก ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้า carry ทำ damage ไม่ได้นี่ก็ต้องมาพิจารณาดูแล้วนะว่าเป็นที่ตัวเองหรือเป็นที่ sup หรือเป็นที่ทีมนะครับ บางที carry ที่ทำ damage ไม่ได้ก็เพราะว่าทีมไม่ได้ทำจังหวะให้ carry ได้ทำ damage นะ ก่อนจะจากกันไปก็รบกวนฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย